ด่วนแจ้งเตือนผู้ที่อยากไปทำงานอิสราเอลอย่าโอนเงินสมัครงานอิสราเอลไปยังบัญชีพร้อมเพย์ที่มีแต่ตัวเลขและไม่มีชื่อเจ้าของบัญชีโดยเด็ดขาดโอกาสคุณถูกหลอกสูงมาก คลิปนี้เป็นคลิปด่วนๆนะครับที่ผมทำมาแทรกปกติในตอนเย็นผมจะมีคลิปเดียวเท่านั้นอันนี้ผมทำมาแทรกเลยนะครับเพราะไม่อยากให้ใครถูกหลอกนะครับ พอดีผมไปพบข้อมูลบน Facebook ที่มีผู้มาโพสต์ไว้นะครับและมีข้อสังเกตที่ผมเห็นแล้วน่าเป็นห่วงนะครับก็เลยเอามาแจ้งเตือนให้กับทุกคนได้ทราบนะครับ ผู้โพสต์ได้เข้ามาถามว่ารูปที่เขามาโพสต์จริงหรือไม่จริงเพราะเขาโอนเงินไปแล้วหลายพันนะครับต้องเรียกว่าเสียไปแล้วหลายพันมากกว่า ไม่จริงอยู่แล้วนะครับ สังเกตจากรูปนะจะเห็นได้ว่าเขามาบอกว่ามีค่าบริการยื่นวีซ่าบริการประสานเอกสารสถานทูต950 บาทบริการประสานระหว่างประเทศ 1,500 บาทจองตั๋ว550 บาทรับส่งเช็คอินสนามบิน 1,150 บาท ค่าจองตั๋วไม่ใช่550นะครับ ทางล่ามถ้าเป็นตัวจริงนะหรือว่าผู้ประสานล่ามเนี่ยเขาไม่เก็บแค่นี้หรอกครับเก็บแค่นี้เขาจองตั๋วให้คุณเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยเขาเสียหายหนักนะครับเพราะฉะนั้นน่ะไม่มีทางที่เขาจะเก็บแค่550นะครับคือดูลักษณะการที่เขาส่งข้อความมาแล้วนะครับยังไงยังไงนะครับโอกาสเป็นมิจฉาชีพสูงมาก เพราะเขาเก็บไม่เยอะนะครับแล้วเขาก็หวังว่าให้เราโอนไปได้ง่ายๆพอเราเห็นยอดไม่เยอะเราก็จะโอนได้ถ้าตามที่เขาบอกนะครับเขาโอนไปแล้วหลายพันแสดงว่ามีการเหมือนเก็บยิบย่อยนะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าการที่เราโอนเงินจำนวนน้อยๆเนี่ยเราโอนง่ายนะครับ แล้วทางคนที่เขาคุยด้วยนะครับก็ส่งรูป QR code มาเพื่อสแกนนะครับทางช่อง Lungnoi ลองสแกนแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นแต่เลขนะครับไม่มีชื่อเจ้าของบัญชีที่เป็นเจ้าของบัญชีพร้อมเพย์นะครับเอาตัวเลขไปตรวจสอบก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะโอนเงินให้ใครนะครับเราต้องสแกนแล้วเห็นชื่อเขานะครับ ไม่เอาพร้อมเพย์นะครับบอกเขาไปเลยว่าไม่เอาพร้อมเพย์ขอเป็นชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีที่มันสามารถที่จะอ้างอิงนะครับหรือเอาไปแจ้งความได้นั่นแหละนะครับเพราะมีการเตือนออกมาแล้วนะครับในเรื่องที่จะซื้อขายกับบุคคลธรรมดาทั่วไปอย่าโอนเงินผ่าน QR code ที่ไม่เห็นชื่อนามสกุลไม่เห็นเบอร์โทรและเลขบัญชีนะคะ คือเขาแจ้งเตือนไว้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับที่เขามาแจ้งข้อมูลตรงนี้ให้เราได้รับทราบการที่เราจะไปแจ้งความนะครับตำรวจก็จะต้องถามเรานะครับว่าโอนไปเลขบัญชีอะไร ชื่ออะไรนะครับ แต่เราไม่ทราบเลย เพราะว่ามันเป็นเลขพร้อมเพย์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมสแกนแล้วผมเห็นแต่เลขพร้อมเพย์ ผมเอาเลขพร้อมเพย์ไปตรวจสอบก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ผมไปตรวจแล้วก็ไม่สามารถเห็นชื่อนามสกุลได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถูกหลอกสูงมาก อย่าโอนไปนะครับ ใครที่เจอลักษณะนี้อย่าโอนโดยเด็ดขาด หากเรามั่นใจว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยโอเคนะครับ บอกว่าขอรหัสใหม่ ขอรหัส QR code ใหม่นะครับ ที่เป็นบัญชีที่สแกนแล้วมันจะเห็นชื่อนามสกุลของเจ้าของบัญชีนะครับ เหมือนที่เราไปสแกนจ่ายตามร้านต่างๆนะครับ มันจะเห็นชื่อเลยว่าเราโอนเงินให้ใครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่อยากจะมาเตือนภัยกันนะครับ เชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่นะ ผมพยายามที่จะหาข้อมูลนะครับ เจอข้อมูลอะไรมาที่มันสุ่มเสี่ยงที่คุณจะโดนหลอกนะครับ ผมก็นั่งเสียเวลาอย่างตอนเนี้ยวันนี้จริงๆผมต้องการไปวิ่งแล้วนะ ผมก็ต้องงดวิ่งนะครับ เพื่อจะทำคลิปด่วนๆให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ มิจฉาชีพมีเยอะจริงๆนะครับในยุคนี้ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ